ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  Benz c220 w202 คันนี้มาจากนครนายกนะครับ มาจากนครนายกมีปัญหาเรื่องระบบไฟนะครับ ไปดูกันครับว่าทำอะไรบ้างนะครับ
คันนี้ไปแปลงมอเตอร์มานะครับ แปลงมอเตอร์มา เพราะรุ่นนี้มอเตอร์มันจะไม่มีแล้ว แปลงเป็นรุ่นใหม่มาครับ
แปลงเสร็จแล้วก็มาใส่ต่อสายไฟเส้นนี้ผิดนะครับ ซึ่งสายไฟเส้นนี้มันเป็นสายไฟ on มาจากสวิตช์กุญแจเข้ามาจากกล่อง กล่องนี้นะฮะกล่องนี้ ซึ่งมันกินกระแสน้อยมากตัวนี้ ตามหลักเราต้องใช้ไฟนี้ไฟตรงนะครับ ตัวนี้ไฟตรงครับ เดี๋ยวผมจะวัดไฟให้ดูนะครับ ตัวนี้คือไฟตรงตัวนี้นะครับ ถ้าใครจะแปลงก็ต้องดูนะครับถ้าแปลงรุ่นนี้ต้องใส่ไฟตรงตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปได้เลยได้เลย แต่ตัวนี้คือไฟ AC ที่มาจากสวิตช์กุญแจ ซึ่งมันกินกระแสแอมป์น้อยมากครับ ซึ่งมันกินกระแสแอมป์น้อยมาก นี่เลยไม่ รื้อหมดแล้วเนี่ย รื้อออกหมดแล้วเนี่ย เกียร์ไม่ถึง จับไม่ถึง ข้างใน นะครับผมก็แก้ไขให้แล้วนะครับถ้าจะแปลงไฟ แปลงมอเตอร์รุ่นนี้ต้องใช้ไฟตรงอย่างเดียวนะครับอย่าใช้ไฟ on อย่าใช้ไฟ on คือไฟกุญแจถ้าเปิดตัวนี้เปิดกุญแจปั๊บไฟจะมานี่คือไฟ on กุญแจนะครับให้ใช้ไฟตรงอย่างเดียวไม่งั้น กล่องพังหมดนะครับให้ใช้ไฟตรงอย่างเดียว เนี่ยให้ไฟตรงอย่างเดียว อย่าไปใช้ไฟ on นะครับไฟ on กล่องเสีย คันนึงก็กล่องไหม้ไปแล้วนะครับเปลี่ยนแปลงมอเตอร์มาครับ เป็นมอเตอร์รุ่นใหม่ นะ แปลงมอเตอร์เป็นรุ่นใหม่ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเป็นรุ่นโครงอลูมิเนียมแล้วมันก็ ไม่มีขายนะครับตอนนี้มันเป็นรุ่นใหม่แล้วเป็นรุ่นนี้ นะครับ แปลงเป็นรุ่นนี้นะครับ แปลงมาเป็นรุ่นนี้นะครับ เติมยาครับยาขาดเยอะเลย วางเครื่องมาใหม่นะครับ เรามา7องศาแล้ว7องศา5องศาลงเร็วลงดีนะ2องศา2องศา2องศานะครับนี่ก็2องศา นี่2องศาแอร์ตัดแล้ว เปิดแล้วแอร์เปิดแล้ว ตัวนี้แปลงระบบไฟ ใส่ thermo หมุนให้นะครับมันจะได้ควบคุมได้ นี่ปิด มานี่เปิดปิดไม่ได้เพราะว่าก็ใช้ไอ้ตัว thermo ฝังมานะครับ อันนี้ก็แปลงระบบมาหมดแล้วครับแปลงหมดมาแล้ว แปลงระบบมาวางเครื่องมาใหม่ ก็เลยมาใส่ตัวนี้ให้นะครับ Benz W202 นะครับ โอเค W202 ครับวันนี้แก้ไขระบบไฟ เติมยาแอร์ ตรงก่อนครับตรงก่อนตรงก่อนตรงไปก่อนเลยตรงไปก่อนเลยตรงไปก่อนเลย ตรงไปก่อนครับตรงก่อน โอเคครับ